ไส้แตกเขาทำกลางแตกอย่ามามองหน้าผม
ไม่เป็นไร
เนี่ยแตกเลย
ถ่ายส่งมาด้วย
ดูที่พี่โรดปะไม่อยู่แล้วนะ
ทางมันไม่เป็นไร
เดี๋ยวคนทอดก็ด่าเลย
เดี๋ยว เราจัดได้
เดี๋ยวแต่งให้ ไม่ต้องกลัว
ปะ แตกปะชุน
เดี๋ยวแต่งให้
ลองดูหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
มันเองนี่ป่ะของมันเองเนี่ย
เก่งเว้ย
อะไรอ่ะ เออ
นั่นน่ะเก่ง
ใช่ ซ้อนแป้งที่ตกตะกอน
เอาไปผึ่งลม
อย่าตากพัดลมนะ
ตากแล้วอ่ะ
ตากพัดลมไม่ได้เดี๋ยวมันเหนียว
ปิดพัดลม
เอาไปปิดพัดลมบ้านเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ให้ธรรมชาติ
ถ้าตากพัดลม
พัดลมหลบไปยัง
อายุคนทำเลย
กระเป๋ากับพี่โจ้
ก็เมื่อวานนี้เหนียวดึกหนัก
ในธรรมชาติเนี่ยไปหนามบ้านเลยไปหนามบ้านธรรมชาติ
ตากบนบ้าน
ความชื้นมันเร็วเกินไป
ถ้าตากพัดลมจะรู้อายุคนทอดเลยนะ
ไปไหนวะมี
คนทอดหรือคนทำคนปั้น
เร็วเร็วเร็วเหลืออย่างเดียวเอง แล้วไส้นู้นก็ไม่ได้เลยอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยปลามืดอย่าไปปนกันนะคนละไส้
อ๋อเหรอ
ยายบอกปลามืดอย่าปนกันนะ
ปลามืดอย่าปนกันนะมันคนละไส้ ปนไปแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแหวกแหวกเอาเอง